สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ สิบเจ็ด แอดมินให้เด่นอยู่ที่ สอง กับ แปด นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม หกศูนย์ศูนย์ ห้าสี่สาม สำหรับ หกศูนย์ นะครับผมเป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ ศูนย์ห้า เป็นล่างชุด สี่ ตัว แล้วก็ ห้าสี่สาม เป็นชุด สาม ตัวบน แนวทางแอดมินหลุดไปนะครับผมก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม สำหรับชุดวินก็เกือบเข้านะครับผม หลุดไปตัวเดียวนะครับผม เจ็ดสี่ห้า นะครับผม ออก ห้าสี่สาม ผิดไปตัวเดียว ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ สิบเก้า ชอบก็ค่อยตามนะครับผม แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับสูตรนี้หลุดไม่นานนะครับผม สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม เลขเด่นในตารางนะครับผมจะมี หก แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ แอดมินใจอยู่ที่ หก ศูนย์ แล้วก็ สาม สำหรับตัวเด่นนะครับผม หก มี หกสอง หกสี่ หกห้า หกเจ็ด และก็ หกเก้า สำหรับศูนย์นะครับผมมีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด และก็ศูนย์แปด สำหรับสาม สามสอง สามห้า สามหก สามเจ็ด และก็สามแปด สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีหกหก ศูนย์ศูนย์ และก็สามสาม สำหรับสามตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับผมเป็นหนึ่งแปดสี่นะครับผม ชุดบินนะครับผม เก้าหกสี่ หนึ่งหกห้า ห้าศูนย์แปด แปดสามห้า เก้าสามเจ็ด และก็หกศูนย์สาม สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมมีหกสี่ หกห้า หกเจ็ด ศูนย์มีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด สำหรับสามนะครับผม สามห้า สามหก สามเจ็ด สายเบิ้ลหกหกสามสาม สำหรับสามตัวนะครับผมมีหนึ่งแปดสี่ หกเก้าสี่ หนึ่งหกห้า แปดสามห้า และก็ศูนย์ หกศูนย์สาม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ